ไม่ได้มาเล่นๆนะคะสำหรับก้องห้วยไร่หรืออัครเดชยอดจำปา ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ที่ล่าสุดทัพตราชฎา ราชประชา เอฟซี ทีมในศึกไทยลีก สอง โดยหนุ่มก้องเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการหลังเข้ามาร่วมฝึกซ้อมแล้วก็ทดสอบความสามารถกับทีมได้ระยะหนึ่ง โดยสโมสรก็เตรียมส่งชื่อลงทะเบียนการแข่งขันพร้อมกับใส่เสื้อหมายเลข สามสิบ ให้ทัพตราชฎา โดยก้องได้เปิดใจถึงการเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับราชประชา เอฟซี ว่าเป็นเหมือนความฝันเลย ถ้ามองในอาชีพของตัวเองก็เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องประกวดได้ขึ้นเวทีระดับประเทศ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ไม่ต่างจากความฝันในการเป็นนักฟุตบอล ตอนเด็กๆก็เคยเป็นนักฟุตบอลบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ไปไม่ถึงจุดนั้น แต่พอประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินก็ทำให้รู้สึกว่าก่อนตายเราก็อยากจะทำตามความฝันในการเล่นฟุตบอลอาชีพสักครั้งให้ได้ ซึ่งก็หวังว่าจะมีโอกาสลงสนามให้กับสโมสร ผมมองว่าฟุตบอลอาชีพไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ผมไม่ได้มาเพื่อเป็นผู้เล่นสำรองรอเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงท้ายเกม ทุกตำแหน่งทุกเวลามันมีคุณค่าสำหรับผม ดังนั้นผมต้องฝึกซ้อมให้มาก ผมรู้ในศักยภาพของตัวเองว่ายังขาดอะไร ถ้าเราจะมาเล่นฟุตบอลอาชีพจริงๆ ก็ต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมทุกคน พยายามฝึกซ้อมให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเหมาะสมที่สุดในการลงสนาม แม้ว่าอาจจะมีการฝึกกับทีมได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ได้รับโปรแกรมการฝึกซ้อมจากโค้ช และพยายามซ้อมให้ทันเพื่อนนักเตะทุกคน ส่วนเรื่องอายุแม้จะ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ แต่สำหรับอาชีพนักฟุตบอลเหมือนเกิดใหม่ เหมือนเป็นนักเตะดาวรุ่ง ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงสนาม เห็นนักฟุตบอลหลายคนที่อายุเยอะๆและยังเล่นอยู่ ทำให้คิดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ตราบใดที่เรายังวิ่งไหวยังเล่นได้ ก็มองว่าอายุไม่ใช่ปัญหา ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลราชประชา ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนที่มีความฝัน อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ พยายามทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จ เก่งไม่เก่งไม่สำคัญ ตราบใดที่คุณขยันฝึกซ้อมมีวินัย สักวันคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะฟุตบอลเล่นเป็นทีม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ